บทเรียนที่ลูกหลานไทยต้องไม่ลืม ในปีพุทธศักราช 2112 พระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี ยกกองทัพพม่าจำนวนถึง 500,000 นายล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่นานถึง 9 เดือน แต่ก็ไม่อาจเจาะแนวป้องกันของไทยเข้าไปได้ คนกรุงศรีทั้งเมืองสามัคคี ตั้งป้อม วางปืนสู้สุดชีวิต แม้ข้าศึกจะแกร่งก็ไม่อาจเข้ามาได้แม้แต่ก้าวเดียว ฝ่ายพม่าท้อใจ เริ่มหมดหนทาง พระเจ้าบุเรงนองจึงไม่อยากแพ้กลับไป เลยงัดเล่ห์สุดท้ายคือใช้ไส้ศึกแทนอาวุธ พระเจ้าบุเรงนองทรงนำตัวพระยาจักรี ขุนนางไทยที่เคยจับตัวไว้ นำมาเป็นไส้ศึก โดยที่พระเจ้าบุเรงนองได้ยื่นข้อเสนอล่อใจแลกกับทรัพย์สมบัติและผลประโยชน์ พระยาจักรีจึงยอมขายชาติ แกล้งจองจำ ใส่โซ่ล่ามโซ่ไว้หลายวัน แล้ววางแผนให้แหกคุกกลับเข้ากรุงศรีอยุธยา รุ่งเช้าพม่าแสร้งออกตามหา ถึงขั้นตัดหัวทหารพม่าที่เฝ้ามาเสียบประจานหน้าค่าย เพื่อสร้างภาพให้เชื่อว่าพระยาจักรีหนีพม่ากลับมาจริงๆ พอพระยาจักรีกลับถึงกรุงศรี ทุกคนต่างหลงเชื่อว่าเขาคือวีรบุรุษ สมเด็จพระมหินทราธิราชถึงกับแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพป้องกันเมืองแทนพระยาราง แต่หารู้ไม่ พระยาจักรีคือไส้ศึกตัวจริง เขาเริ่มโยกย้ายกองกำลังออกจากแนวรับ แล้วสุดท้ายเปิดประตูเมืองให้ทัพพม่าเข้ามา กรุงศรีอยุธยาแตก พ่ายแก่หงสาวดี ทั้งที่อีกเพียงไม่กี่วันน้ำเหนือก็จะไหลหลากมาช่วยพลิกเกมสงครามได้อยู่แล้ว แต่มันไม่ทัน เพราะคนไทยเองเป็นคนเปิดประตูเมืองให้ข้าศึกเข้ามาเหยียบแผ่นดิน ความจริงที่เจ็บลึกคือ อยุธยาไม่ได้พ่ายต่อพม่า แต่พ่ายเพราะคนไทยทรยศกันเอง คนขายชาติเพื่อผลประโยชน์ ขุนนางแตกแยกไม่สามัคคี ไม่มีศัตรูชาติใดที่อันตรายเท่ากับคนในชาติที่ทรยศ